Moka Pot หรือที่หลายๆ คนเรียกว่ากาแฟหม้อต้ม แค่ใส่น้ำใส่กาแฟ ปิดหม้อให้แน่น และตั้งบนเตา ก็ได้กาแฟอร่อยๆ และดื่มได้เลย Moka Pot นั้นเป็นอุปกรณ์ชงกาแฟชนิดหนึ่งที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศอิตาลี หลักการทำงานก็คือการใช้แรงดันของน้ำร้อน ดันผ่านผงกาแฟบดขึ้นมาด้านบนทำให้ได้กาแฟที่มีความเข้มข้นสูง ถ้าถามว่าทำไมต้อง Moka Pot ก็เพราะว่าชงง่าย ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะ แค่ใส่น้ำใส่กาแฟ ปิดหม้อให้แน่น และตั้งบนเตา ก็ได้กาแฟอร่อยๆ และดื่มได้เลย ถ้าจะเอาไปทำเป็นเมนูอื่นๆ ก็สะดวกมาก มาลองชงกาแฟด้วย Moka Pot กัน วันนี้เราใช้ Moka Pot ของ ICEMIX เซตพร้อมใช้ จะบอกว่าเซตนี้คุ้มมาก เพราะไม่ได้มีแค่หม้อต้มขนาด สาม cup นะ แต่ยังมีเตาไฟฟ้าและช้อนตักกาแฟให้อีกด้วย แถมราคาก็ไม่แรง ตัวหม้อต้มมีให้เลือกถึง สอง สี เรามาเริ่มทำกาแฟกันเลย ขั้นตอนแรกเราจะใส่น้ำร้อนลงไปในส่วนด้านล่างของหม้อ ปริมาณจะอยู่ที่ใต้วาล์วและใส่ผงกาแฟบดในบาสเกต เราจะใช้ความละเอียดปานกลาง คล้ายกับน้ำตาลทรายหรือเกลือป่น หากหยาบเกินไปรสชาติจะไม่เข้มข้นพอ แต่ถ้าละเอียดเกินไป กาแฟอาจจะขมไหมและจะทำให้มีกากกาแฟผ่านรูตะแกรงฟิลเตอร์ขึ้นมาพร้อมกับน้ำกาแฟอีกด้วย จากนั้นก็ปิดหม้อต้มให้แน่น แนะนำให้ใช้ผ้าจับส่วนด้านล่างของหม้อ เพราะเราใช้น้ำร้อน หม้อก็จะมีความร้อนอยู่ด้วย เรียบร้อยแล้วนำหม้อวางบนเตา และเปิดเตาได้เลย เราจะเปิดฝาไว้เพื่อระบายอากาศเมื่อเริ่มต้นการต้ม น้ำในส่วนล่างจะเริ่มเดือดและเกิดไอน้ำขึ้น การเปิดฝาจะช่วยให้ไอน้ำส่วนเกินระบายออกไปได้ ทำให้ความดันในหม้อไม่สูงเกินไป พอเริ่มเห็นกาแฟถูกสกัดขึ้นมาด้านบนของหม้อแล้ว ก็ปิดฝาหม้อต้ม และปิดเตาได้เลย รอฟังจนเสียงสกัดเงียบ และยกหม้อต้มลงจากเตา เพียงแค่นี้เราก็ได้กาแฟอร่อยๆแล้ว เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ